ไอ้เหี้ยตรงไหนยิงกู พร้อมลงกันยังอ่ะ มา แป๊บแป๊บ มึงดักตรงบันไดไว้นะ เฮ้ยมัน ได้ยินเสียงเดินอยู่แถวนี้ว่าเยอะมาก ไม่เอาดีไม่เอาดีทางขึ้นมีทางเดียวพอแล้ว หมดไปดิเหี้ย ของไปเลยกูไม่เอา เจอลงไงไอ้สัตว์อย่าห้าวไอ้เหี้ยนี่หลอยใช่ไหมมึงหลอยกูใช่ไหมไอ้สัตว์อยู่ไหน มึงหลอยกูใช่ไหมมึงอยู่ไหนไอ้สัตว์ มึงอยู่ไหน ไอ้สัตว์เอ้ยคุย